นี่ปนกันนะตัว นี่ปนกันนะ ถือครับ โอ้ยเกือบบ่ได้ยิง ถือว่าวะ ไม้สวยมากครับ เต็มเลยครับ สวัสดีครับมื่อนี้มายิงปืนยิงผากันไว้ครับ นี่เอาปืนตัวนี้มาครับ สวัสดีครับสิมานบ่ คอยชมผลงานนะครับมื่อนี้สิเข้าไม้ปลาช่อนครับ แต่ก่อนอื่นก็สิยิงปลานิลเล่นๆก่อนครับ ยิงปลานิลเล่นๆมากัน มื่อนี้แดดดีครับ นี่ปลาข้อน้อยตัวนึงครับ ถือว่า โอ้บ่ถือครับ น้อยบ่ แม่นบ่วะ โอ้ปลาข้อน้อยอีหลีบ่ถือครับโอ้แล้ว เข้าป่าซ้ำ ลองมาซ้ำหมายเก่าบ่ครับ เมื่อนั้นพลาดปลาคอไป4ตัว มีสิได้ยิงบ่ครับ น้ำใส สงสัยสิมีคนมาขึ้นก่อนแล้วครับ เดี๋ยวสิได้ยิงบอลต่ออีก10 นาทีครับ เอาดิเอาดิก่อน ถือบ่วะโอ้ยบ่ถือ โอ้มันเรียนเร็วครับ เด้อ น้ำบ่ลึกไป การระยะน้ำพอดีครับ โอ้ยเอานี่น้อยนึง ลึกไปเลยครับ ถือครับ โอ้ยเกือบบ่ได้ยิง เกือบไม่ได้ยิง ของกระสีลงเอาแล้วครับตอนนี้ ตัวเล็กแห้งมัน บอกของครับบอกของ เอ้ยไงครับ เก็บบ่ถือเก็บบ่ถือ เกือบไม่โดน เกือบไม่โดน เอา บ่หน่อยหรอกครับ ทอดสองตัวทอดสองตัวทอด หน้ามันขึ้นเร็วป่ะครับมันหายังปลาคอปลาคอนี่มันหรอ ปลาช่อนนี้หมดแล้วได้ยิงตัวเดียว ไม่ถือ เดินอยู่บนว่าเรื่องนี้วะล่ะเดินอยู่คอ มันเข่าปลามาแล้ว ตัวแรกมันจะเรียกตัว นก ตัวเรียกตัวเจ้าของแต่มาตั้ง มันจะเครื่องสมองสิครับกำลังยิงปลาตัวเดียว กำลังได้ปลาตัวเดียว ยิงไป3ที ปลามันขึ้นข้างบนมาครับ เรียบร้อย ปลาคอครับ ถึก ถึกตัวนี้ไหมเนาะ อย่าหลุดเด้อ อุ้ย อย่าหลุดเด้อ ถึกตัวเดียวมันก็คุ้มแล้วล่ะครับ โอ้โหหลุด ครับ แบบนี้แหละครับ ที่ประ โอเคครับ ยังยิงเสียครับ ตัวน้อยๆมาตัวยิงมันหรอครับ นี่ตัวนี้ สองแต้มสองแต้มก็คุ้มแล้วล่ะครับ เต็มเลยครับ ว่าจะมาหาหม่องดักหนู กำลังเกี่ยวตัวนี้ นี่ปนกันนะตัว นี่ปนกันนะ ถือว่า ถือดอก <laughs> นี่ยังว่ายังตาบ่ถือ บ่ถือ ไม้สวยมากครับ แต่ไม่มีที่พิง รออีกแป๊บนึง ประมาณ10 นาทีครับ มีว่ามีดอกกะโหล สำหรับเรียนปลาตัวน้อยครับ ไม้สวยมากครับสาม ดูนะครับวันนี้ไม่ค่อยหมานครับ วันนี้ไม่ยิงตัวเล็กก็เลยไม่ค่อยหมานครับ มีอะไรตัวเล็กนี่ เอาเฉพาะตัวใหญ่ครับ ปลาช่อนโล2ปลานิล5 ขีดครับ ตอนนั้นก็มีปลาหมอเทศก็เลยไม่เอาครับ ปลานิลเล็กๆก็ไม่เอา แค่นี้ครับ ได้มาแล้วก็มาเผาสิครับป้าดจนให้มันสิกินหมดแล้วครับสองคน มาหน่อยเลยครับนี่ตัวนี้ โลสองอยู่ มีคนเผาครับ ออนชู2 นิ้วแน่ออน โอ้ยผมเป็น2 นิ้วนี้2 นิ้วสิแม่ เออแม่